พี่แขนขาดน้องเป็นใบกูอยู่ไปสงสัยตาบอดแน่เลย
ไม่ถึงเราหรอก
เจ้ากองดาว ทำไมจะเป็นอย่างนี้ไปได้อะ ใครทำอะไรเจ้า เจ้าบอกให้มาสิ
เฮ้ยเป็นใบได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเป็นใบ้
ไอ้ไปกับ
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
น้องเป็นอย่างนี้ได้ไง ดูแลน้องยังไง
เออก็หม่อมฉันก็ไม่ได้ดูแลก็เห็นพระองค์ท่านนั่งกินข้าวมันไก่อยู่หลังโรงดีนะพระเจ้าค่ะ
ฉันไม่ทราบ
ต้องถูกจะแก้ไขยังไงจะรู้เรื่องน้องได้ยังไง
ขอขอเดชะกระหม่อมฉันมีความเห็นว่าพระองค์ท่านตะกองดาเนี่ยไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิดแสดงว่าต้องโดนอะไรมาใช่ไหม
ไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิดแสดงว่าหูต้องได้ยินใช่ไหม หู
หูได้ยินไหม อ๋อหูได้ยิน
หู หูได้ยินหูได้ยินแต่พระองค์ไม่ได้ยิน
อะไรนะพวกนะ อู อ๋ออูอูอูธนาธรมา
อ๋อ เจ้าของดาว
เป็นไม่ใช่เหรอกูแปลไม่เป็นแหละกูแปลไม่เป็นมึงแปลเป็นไงคนใบ้กับคนเนี่ยมึงมึงรู้จักไง
ได้
มึงคุยภาษามือรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่อง
แล้วก็